อ่าคันนี้ก็เป็นแคปติว่านะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นะครับอ่า ก็รีบดำเนินการให้อยู่ครับวันนี้ก็เป็น
จากทุกขวดของ
สเปเซอร์นะครับ ก็มา
คุณได้ทำอาหาร
ทำเกี่ยวกับช่วงล่างทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องยางเข้าขับขาด นะครับ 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 แล้วก็ผู้ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ อ่า อันนี้ก็ มาไฟโช้คนะครับ นี่ก็เดินอินเตอร์นะฮะนะครับนะฮะ นี่ก็ ขึ้นโบ เอฟ ห้า นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มีปัญหา ไอดีแตกนะครับ ก็เปลี่ยนอยู่มียกเครื่องนะครับ อ่าอันนี้ก็ไฟเด้งนะครับ อันนี้ก็ชุดใหญ่ครับอ่าเปลี่ยนพวก oil นะครับ พวก อ่าถามรั่วล้างไอดีนะครับ อ่า แล้วก็ remap ปิดนะครับ นี่ก็เปลี่ยน rack พวงมาลัยนะครับ นี่แล้วก็ ไล่เปลี่ยนแก้วาล์วนะครับ เปลี่ยน oil นะครับ แล้วก็ นี่ทำความสะอาดไอดีนะครับ แล้วก็เปลี่ยน oil แล้วก็เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดเลยคันนี้นะครับ โอ้ฝั่งนี้ยาวเลยครับนะฮะ นี่ครับ นี่ก็ มีปัญหาเรื่องนะครับ เอาซีเมนต์เหล็กอุดในร่องหัวฉีดมานะครับนู้นก็มีแก้วาล์วเป็น oil แก้วาล์วเป็น oil นะครับ อันนู้นทำเกียร์นะครับอ่า อันนี้ก็ อ่าสมองเกียร์มีปัญหานะครับ ก็กำลังทำอยู่นะครับ นี่ครับรถก็เยอะนิดนึงนะครับ ก็เข้ามาก็รบกวนนะครับ ช่วยกันนัดนิดนึงนะครับขอบคุณครับ